ยายสินอนดึกบ่ได้เดะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องเหมียว
สวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีจ้าน้องแมว น้องแมวเปิดเผยตัวตนได้เนาะ
ได้ค่ะ
เออ น้องแมวเนี่ยก็เป็นลูกสาว เด้อ เป็นน้องอยู่กาฬสินธุ์นี่ล่ะเนาะน้องหรือว่าน้องอาร์ตนี่เอง
ค่ะ
มื้อนี้น้องอาร์ตสิมาเล่าเรื่องสาวจื้น
ค่ะ
สาวจื้น
อ่าเรื่องสาวจื้นนะคะเล่าเลยนะคะพี่เต๋า
เออ เล่าเลย
โอเคค่ะชัดเจนนะคะ
เออ เล่าเลย
ค่ะเรื่องที่หนูจะมาพูดวันนี้นะคะต้องย้อนต้องย้อนกลับไปประมาณห้าปีที่แล้วค่ะพี่เต๋าตั้งแต่หนูมาเรียนที่นี่ใหม่ๆค่ะตั้งแต่ที่หนูมาเรียนที่นี่ตั้งแต่ม
เออ
สี่ เลยค่ะพี่เต๋า
อ๋อ หนูมาเรียนที่นี่ตั้งแต่ม สี่ เนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่เออ ต่อ
อาจจะมีอ่าภาษาอีสานบ้างนะคะหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่เต๋า
หกสิบห้าเว้าเลย ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิฟังออกอยู่ดอก
ค่ะอ่าตั้งแต่หนูมาเรียนที่นี่ตั้งแต่ม สี่ มันจะมีอ่ะหอหอหนึ่งค่ะเป็นหอเพื่อนค่ะอ่าจะเป็นหอคุณครูที่โรงเรียนค่ะพี่เต๋า
อืม ค่ะ <coughs>
ค่ะอ่าเพื่อนๆพี่ๆก็จะไปอยู่ที่หอนั้นซะส่วนใหญ่ค่ะพี่เต๋า
อืม
หอหอหอน่ะสิเป็นแบบว่าร่วมเลยค่ะแล้วแล้วพอเลิกเรียนหนูก็จะไปเล่นกับเพื่อนทุกวันอย่างนี้นะคะพี่เต๋า
อ๋อ เออ
แล้วแล้วมันมีมันมีวันหนึ่งค่ะที่หนูไปเล่นแล้วทีนี้แต่ก่อนแต่ก่อนตุ๊ดเด็กเนาะค่ะ
อืม
อันก็กระเทยหน่อยนะคะแล้วทีนี้อยากผมยาวหนูก็เลยอุ้ยเอาวิกมาหวีเล่นมาสางเล่นนู่นนี่
เออ
หนูก็หนูก็มาสางเล่นสางสางวิกแล้วก็ใส่เล่นเพื่อนหนูก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเจอหนูสางวิกเล่นทีนี้ผมมันก็ร่วงผมมันก็เหี้ยเต็มพื้นเต็มหยังสิไหมคะพี่เต๋า
เออ เออ
แล้วแล้วทีนี้น่ะอ่าเพื่อนหนูมันก็เลยพูดว่ามึงสิมาหวีอีหยังอยู่นี่มาสั่นมึงสิมาหวีอีหยังมาสั่นหวีแล้วมันก็หกของกูหวีแล้วมึงก็มาเรียนกูก็ได้มาเรียนอีหยังสิไหมคะพี่เต๋า
เออ เออ feel แบบว่าว่าว่าผมมันจะร่วง
ค่ะ แล้วทีนี้แล้วทีนี้หนูก็หนูเป็นคนปากเร็วอยู่แล้วค่ะหนูก็เลยพูดว่าโอ๊ยมึงว่าให้กูเหมือนแล้วให้มึงพอได้ไหมหนูเลยวางสิค่ะ
เออ เอา
ให้ให้มึงพอได้ไหมอีผมยาวๆหนูเลยวางสิค่ะ
ก็คือสาบไปเลย เออ เออสาบไปเลย ก็คือเขาบ่ได้คิดหยังเขาก็เว้าแบบ
หนูหนูกับหนูหนูก็ไม่ได้คิดอย่างเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีใครเจอยังไม่มีใครเห็นอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่เต๋าแค่ได้ยินพูดพูดมาแต่หนูแต่หนูก็ไม่ไม่เคยเจอไม่มีใครเคยเจอเลยค่ะ
แกมหัว อ๋อเออ อ๋อ ก็คือว่าก่อนหน้านี้มันมี
แล้วหนูก็เลยพูดว่า
story อยู่แล้ว
ค่ะหนูก็เลยพูดว่าให้มึงพอได้ไหมหนูเลยวางสิค่ะอีผมยาวๆมันสิมาจกมองหน้าต่างมึงแตกมองบานเกตมึงแตกเนี่ยหนูเลยวางสิค่ะ
เออ เออ เออ
เพื่อนหนูที่นอนอ่ะที่ที่ห้องเพื่อนหนูมันจะเป็นอ่ะที่นอนติดกับหน้าต่างไหมคะพี่เต๋า
เออ
แล้วแล้วทีนี้น่ะกระจกหน้าต่างมันแตกค่ะหนูก็เลยบอกว่าให้มึงมาผ่อยมึงมาผ่อยมันสิจกเข้ามามึงนี่หนูเลยวางสิค่ะ
เออ เออ
แล้วตกแรงมาเท่านั้นแหละค่ะ
อืม
เจอเลยค่ะ มันก็เป็นอ่าผู้หญิงเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนหนูเหมือนโดนผีอำค่ะพี่เต๋า
อ๋อโดนเป็นผีอำ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้แบบว่าเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นมันก็เห็นแบบว่าเป็นผู้หญิงผมยาวเลยค่ะพี่เต๋า
เออ
ล้วงเข้ามาตรงหน้าต่างแตกค่ะตรงตรงบานเกล็ดแตกเลยค่ะพี่เต๋า
โจกเขามาอีหลี
ก็เอามือ ใช่ค่ะแบบว่าเอามือล้วงเข้ามาเลยค่ะพี่เต๋า
เออ
แล้วทีนี้เอามือล้วงเข้ามาปุ๊บเพื่อนหนูก็พยายามดิ้นพยายามดิ้นเพราะว่ามันแบบว่ามันดิ้นบ่ได้ไหมคะพี่เต๋า
เออเออผีอำเนาะ
แล้ว ดิ้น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 จนจนหลุดไหมคะแล้วทีนี้หลังจากที่หลุดแล้วคืนนั้นก็ยังไม่จบค่ะ
อืม อืม
แล้วห้องน้ำข้างอ่าข้างในห้องมันจะเป็นมันจะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วมันมันจะเป็นห้องน้ำที่แบบว่าเพิ่นสร้างแบบว่าอ่าช่องห้องน้ำก็ยังมีอยู่ไหมคะแบบว่าบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำติดเพดานไหมคะพี่เต๋า
เออเพดานมันไม่ติด
ค่ะแล้วทีนี้เพื่อนหนูก็นอนอยู่แบบว่าตอนนั้นก็ยังยังตกใจอยู่ค่ะเพราะว่าเจอครั้งแรกค่ะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้เพื่อนหนูก็เลยมองขึ้นไปแล้วมันเป็นนางอยู่ทั้งนั้นไหมคะพี่เต๋า
อ๋อสาวผมยาวคือเป็นนางอยู่ง่อยอยู่เทิงขอบห้องน้ำติ
ใช่ค่ะตรงเป็นเหลี่ยมเลยค่ะเป็นขอบของน้ำแล้วแบบว่าหน้าต่างแล้วก็ห้องห้องน้ำมันจะอยู่ข้างๆเตียงนะคะอยู่ไกลๆเลยค่ะ
ว้า เออเออเออ
แล้วแบบว่าเวลาเขานอนหงายขึ้นไปมันก็จะเห็นเลยค่ะ
เอออุ้ยน่ากลัว
ค่ะแล้วทีนี้นางก็ไปนั่งอยู่บนอ่าอยู่บนอ่าห้องน้ำไหมคะแบบว่านางนางก็นั่งก้มหน้าแบบว่าผมกระตกเต็กเซปิดหนังใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเต็กเซภาษาไทยเขาเรียกอะไรคะพี่เต๋า
สัมซะค่ะ <laughs>
<laughs>
ผมปกหน้าเออ
ค่ะ
เออ
แล้วทีเนี้ยนั่งนั่งกับนางอยู่ทั้งนั้นนั่งสิไหมคะแล้วบางเพื่อนหนูก็เจอแบบว่าเจอจะเจอหนักๆหน่อยช่วงวันอ่าก่อนวันพระใหญ่แล้วก็วันพระใหญ่ค่ะวันศีลใหญ่จังสิไหมคะ
โอ้โหก็คือหลังจากเธอแซงนั่งนี่ก็คือนั่งเจอตลอดเลยบอก
ใช่ค่ะ
แรงมากเปิดตามาก
พี่เต๋าแบบว่านาง ใช่ค่ะนางนางเจอเจอจนว่าพ่อจะว่าเศร้าหยานจังสิไหมคะพี่เต๋า
ก็คือชินเลย
ใช่ค่ะแล้วบางวันนางก็จะมาแบบว่า
อืม
อยู่ในห้องน้ำอย่างนี้ไหมคะพี่เต๋าก็จะเป็นทำเสียงแบบว่าเสียงเหมือนเสียงร้องไห้เหมือนเสียงอะไรเสียงคางเสียงหยังสิไหมคะพี่เต๋าก็จะได้ยินเสียงน้ำหยดใส่อ่าถังน้ำไหมคะพี่เต๋า
โหล โหล
หยดป๊อกป๊อกป๊อกจังสิไหมคะพี่เต๋า
อืมตั้งแต่ก็ที่ปิดแล้ว
แต่ว่าน้ำ น้ำน้ำนั่นก็คือมาจากผมนางไหมคะพี่เต๋า
ว้ายหรอนึกว่ามาจากก๊อก
ใช่ค่ะมาจากผมนางค่ะนางบางวันนะนางก็จะแบบว่าห้อยหัวลงมาแล้วให้น้ำมันหยดนะคะพี่เต๋า
หรอ
ใช่ค่ะหนูขนลุกแล้วทีนี้ มันมีมันมีมันมีวันหนึ่งค่ะวันก่อนวันพระใหญ่ที่หนูที่หนูเจอกับตัวเลยค่ะ
อืม
ก่อนวันพระใหญ่ หนูก็เลยไปเล่นหอเพื่อนปกติค่ะวันนั้นเพราะว่าอ่าที่นี่จะเป็นอ่าเพื่อนๆต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ค่ะเขาจะอยู่หอกัน
อืม
หนูก็ไปเรียนไปว่าเดิกเดือน มันแล้วแล้วกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วทีนี้หนูก็เลยเดินออกมาหน้าห้องหนูก็เลยมันจะมีก๊อกน้ำหน้าห้องค่ะหนูก็เลยเดินออกมาไปล้างมือล้างอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เต๋า
อืม
แล้วทีนี้มื้อนั้นมันก็เป็นแบบว่าลมกับลมกับแห้งหนูก็เลยถือกลิ่นแบบว่ากินเป็นกลิ่นคาวไหมคะกลิ่นคาวคือเราคั่วปลาคั่วหยังไหมคะพี่เต๋าแบบว่าคาวปลาเลยค่ะ
เออเออเออ ค่ะ
คาวแบบว่ากลิ่นแรงมากค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลย ว่าโอ๊ย ผู้ใดมาคั่วปลาอยู่นี่หนูก็เว้าอีกได้อบัดนี้ค่ะ
เออ กระเทยก็มักท้วงเนาะ
หนูก็มักท้วงหนูก็ปากไว้หนูผู้ใดมาคั่วปลาอยู่นี่ดึกเดินเที่ยงคืน มันดึกจริงๆค่ะพี่เต๋าแบบว่ามันคาวคาวแบบว่าคาวแห้งเลยค่ะเหมือนตลาดสดเลยค่ะพี่เต๋าเหมือนเขาคั่วปลาเลยค่ะ
อืม เออ เออกินมันชัดเจน
แล้วทีนี้หนูก็เลยผู้ใดมาคั่วปลาคั่วหยังอยู่นี่มาต้มปลาอีหยังดึกเดือนขอกินแน่จ้าหนูเลยว่าจั่งซี้ค่ะ
โอ้ <laughs> เออ
ดูก็หลังจากคืนนั้นก็คาวอยู่เบิดคืนค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอวันพอวันที่สองมาค่ะเป็นวันพระใหญ่ค่ะ หนูก็ไป
อืม
หอเพื่อนปกติ พวกหนูก็เล่นกันที่หอก่อนค่ะแล้วหนูก็เอาของไว้ที่หอเพื่อนแล้วทีนี้พวกหนูก็เลยออกมาเล่นที่โรงเรียนค่ะพี่เต๋า
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้พอออกมาเล่นปุ๊บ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 เล่นอะไรเบ็ดเสร็จพวกหนูก็กลับหอหนูก็ไปเอาของที่หอเพื่อนค่ะวันนั้น
อืม
พอจอดรถปุ๊บ ได้กลิ่นเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ได้กลิ่นคาวเหมือนเดิมค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ หนูก็เลย เปิดกุญแจห้องอ่าหอหอมันจะเป็นแบบว่าเก่านิดนึงค่ะมันต้องใช้กุญแจแบบว่ากุญแจล็อกเองค่ะพี่เต๋า
เออเออ
หนูก็เลยเปิด แล้วหนูก็ไปเอาของเอาอะไรเก็บของพายกระเป๋า แล้วหนูก็เดินออกมาหนูกำลังจะล็อกห้องค่ะมันเป็นแบบว่าจังหวะที่ห้องก้มก้มลงกำลังสิล็อกห้องไหมคะพี่เต๋าห้องก้มลงเขาก็ยังเห็นแบบว่าจังหวะหางช่วงหางตาเขาก็ยังแนมเห็นอยู่ไหมคะขาง
เออ้ เออเออ
ๆแล้วหนูก็ก่อนก่อนก่อนที่หนูจะลงรถหนูหนูก็ท้วงเหมือนเดิมค่ะหนูก็ว่า ข้าวอีหยัง อันนี้อันนี้ชื่อเพื่อนหนูขอเพื่อนละค่ะหนูสามารถพูดได้อยู่ค่ะพี่เต๋า
เออเออ
หนูขอพูดชื่อเพื่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อีพ้น มึงได้ยินเออมึงได้กินข้าวเพื่อนกูบ่
อืม
หนูเลยวาจั่งสิค่ะ
เออ
อีจอดมึงได้กินบ่หนูเลยวาจั่งสิค่ะ
เออ
เพื่อนก็ไม่มีใครพูดกับหนูหนูก็เว้าผู้เดียวหนูก็ว่า กินข้าวเอียงวะข้าวป่าอีกแล้ว
อืม
แต่ว่าวันนี้มันมันแบบว่ามันกลิ่นแรงกว่าปกติค่ะพี่เต๋า
อ๋อเออ
กินข้าวเอียงหนูเลยวาจั่งสิ ข้าวอีกแล้วหนูก็เลยวาจั่งสิล่ะค่ะหนูก็หนูก็เอาของเอาอย่างหนูก็เลยออกมาหนูกำลังจะล็อกห้องแล้วทีนี้
อืม
หนูกำลังจะล็อกแล้วมันเป็นแบบว่าเหมือนผู้หญิงค่ะพี่เต๋า
อืม
เป็นผู้หญิงผมยาวเลยค่ะเป็น ชุดดำค่ะ
อืม
ใส่ชุดชุดดำแบบว่า เปียกไปทั้งตัวไหมคะพี่เต๋าแล้วผมนางก็เปียกด้วยนะคะพี่เต๋า
เออ
แบบว่าเหมือนผมนางจะเป็นเหมือนแบบว่าผมซอยแบบว่าปกไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เต๋า
อ๋อเออชุดดำนี่คือเป็นชุดแบบไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ ชุดดำแบบว่ายาวเลยค่ะพี่เต๋า
ชุดยาวเลยโอ้
ใช่ค่ะแล้วมันแล้วนางก็เป็นแบบว่าดำทั้งตัวเลยค่ะเหมือนเป็นซีดๆดำๆทั้งตัวค่ะนางก็เหมือนยืนอยู่ข้างหนูเลยค่ะพี่เต๋าแบบว่าข้างแบบข้างจริงๆค่ะ
อืมอืม ว้าย เออ
แล้วทีนี้ มันก็เป็นแบบว่าเปียกทั้งตัวก็เป็นน้ำไหลมาฝั่ง ตรงที่หนูยืนเลยค่ะเป็นไหลเป็นน้ำไหลมาหาหนูเลยค่ะพี่เต๋า
อืม ว้าย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอหนูพอหนูแบบว่าอุ๊ย หนูนึกในใจค่ะหนูว่าอุ๊ย เอียงล่ะ
อืมอืม
หนูก็เลยแบบว่าฝ่าวฝ่าวฝ่าวแบบว่าฝ่าวรับหันกลับมาแล้วก็รับตาแล้วก็ฝ่าวล็อกประตูหนูก็นับหนึ่งถึงห้าค่ะหนูก็นับหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหนูก็ฝ่าวหนูก็ฝ่าวล็อกล็อกล็อกห้องล็อกหยังแล้วทีนี้พอหันกลับไปอุ๊ย หายนางก็หายไปแล้วค่ะพี่เต๋า
เออ
แล้วทีนี้หนูก็เลยรีบไปขึ้นรถแล้วหนูก็ให้เพื่อนไปส่งหอแล้วหนูค่อยพูดให้เพื่อนฟังค่ะว่าหนูเจอ
เออ
แล้วทีนี้เพื่อนหนูก็ว่ามึงเสือกูไปมาสั่น
เออเออ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นหนูก็หนูก็ไม่พูดหนูก็ไม่พูดอะไรอีกเลยเหมือนตอนกลางวันนางก็อยู่ของนางปกติอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เต๋าแล้วว่า
อืมอืม
นางก็จะฟังเหมือนนะเหมือนนางมาฟังเฮ้าไหมคะพี่เต๋าว่าเฮ้าเว้าอีหยังแน่จังสิไหมคะ
เออ
แล้วตอนกลางคืนนางก็จะมาแบบที่เราพูดอย่างนี้ไหมคะพี่เต๋า
โหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าย
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนพวกเพื่อนพวกรุ่นพี่ก็เจอเกือบทุกคนเลยนะคะพี่เต๋าเพราะเพราะว่าแต่ก่อนหอนั้นจะเป็นคอกม้าเก่าค่ะพี่เต๋าแล้วก็จะมีสระน้ำค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือมีสระน้ำ
แล้วเพื่อนก็ไปสร้างหอทับที่นั่นค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อุ้ยหออย่างวะอุ้ย เดี๋ยวเขาจังเบากันหลังไม่ อัน
ค่ะ
แล้วแล้วที่มาที่ไปของผีสาวคนเนี้ย คือนางนางไปตุยเย่อยู่ที่สระน้ำเหรอ
อ่ะอันนี้อันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ค่ะว่านางมาจากไหนแต่ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดค่ะว่าเป็น ตัวเปียกเป็นผมเปียกอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เต๋า
อ๋อเห็นเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะแต่ว่า
ว้าย
เพื่อนหนูก็เจอแบบว่าเจอเจอเจอเกือบทุกวันบางวันก็แบบว่าเพื่อนหนูเลิกเรียนไปกับสินอนเว้นนั่งสิไหมคะพี่เต๋า
เออ
แล้ว บางวันก็จะเจอแบบว่า ซึ่งหอเพื่อนหนูมันจะตรงกับ ประตูทางเข้าหอเลยค่ะพี่เต๋าแบบว่าตรงกันเลยค่ะ
อืม อืม
ห้องนอนแล้วทีนี้บางวันเพื่อนหนูก็จะเจอแบบหลายมันน่าน่าจะมาละหลายรูปแบบมากค่ะ
อืมแบบใดเนี่ย
แบบว่าบางมื้อเพื่อนหมู่หนูก็นอนอยู่จั่งซี้แหมค่ะนางก็จะ
อืม
มานั่งทับแล้วก็เอาผมแบบว่าเฮ็ดเฟียหน้าจั่งซี้แหมค่ะพี่เต๋า
เออแอบนางสิมาหยอกเด้เนาะ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนนางก็สิหากวนคนไปเรื่อยจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
นางก็บ่ได้ว่าสิให้เฮ็ดแบบว่าอันนี้แต่ว่าถ้าสิเว้าว่าคือจั่งในหนังมันก็คือแหมค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เจอจริงๆอะค่ะพี่เต๋า
เออเออ คือนางอยากมาปรากฏให้รู้ว่าฉันอยู่นี่แต่ฉันนั้นสามารถกวนเธอได้แต่ว่านางบ่ได้ต้องการให้เราเจ็บป่วยดอกบ่ได้ให้เราตายดอกแต่ว่า
แล้วก็ ใช่ค่ะ
แค่อยากให้รู้
นางก็มามา มามากวนมาอะไรเฉยๆค่ะพี่เต๋ามาให้เห็นเฉยๆค่ะ
เออ
แต่แล้วแล้วแล้วทีนี้บางบางวันเพื่อนหนูก็จะเจอแบบว่ามานอนด้วยบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เต๋า
เหรอแรงมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นางมานอนด้วยเพราะว่าเพื่อนหนูอ่ะกลับบ้านค่ะมันเป็นช่วงปิดเทอม
อืม
ช่วงปิดเทอมประมาณกลับบ้านประมาณเดือนสองเดือนทุกคนก็จะกลับบ้านแล้วทีนี้พอกลับบ้านปุ๊บกลับมาหอคืนแรกเลยค่ะเพื่อนหนูก็แบบว่านางก็มาตอนแรกนางก็อยู่ตามปกติอยู่ห้องน้ำนางก็จะเพื่อนหนูก็นอนไปสักพักแล้วมีความรู้สึกว่ามีคนมานอนนำจังซี้แหมค่ะ
เออ
แล้วบัดนี้หมู่หนูก็รู้เมียแบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นค่ะพี่เต๋า
อืม
แล้วนางก็มานอนนอนกอดไหมคะพี่เต๋า
ไว้แล้วเพื่อนเนี่ยคือผู้หญิงหรือกระเทย
กะเทยค่ะ
อ๋อนะนางก็อาจสิคิดว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่านางเลยมากอดหรือว่านางตั้งใจมา
แม่นค่ะเป็นกะเทยหัวโปกก็สิออกทรงแบบว่าอ่ามาดแมนนิดนึงค่ะพี่เต๋า
เออเออเออเป็นเกียร์สมาร์ท
แล้วบัดนี้หนูก็เลยว่าอั่นมันก็มานอนกอดนอนหยังจั่งซี้แหมค่ะพี่เต๋า
ไว้เออ
แล้วก็นอนกอดแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดผมผมนางก็สิเฮ็ดผมเฟียหน้าเฟียหยังคือเก่าจั่งซี้แหมค่ะ
บ่ว้ายอีนี่มันเป็นหยังกับผม
ค่ะแล้วทีนี้หลังจากนั้นหมู่หนูก็มาเว้าสู่ฟังว่ามันมาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้กับกูเด้ออิหยังนู่นนี่กูมาคืนแรกกูก็พ้อเลยกลับกูกลับมาคืนแรกหนูก็เลยว่าบ่แม่นมันคิดฮอดมึงติหนูก็เลยว่าจั่งซี้ค่ะ
เออ
บ่แม่นบ่แม่นมันมักมึงติหนูเลยว่าจั่งซี้ค่ะ
เออ
ค่ะแล้วทีนี้หลังจากนั้นเพื่อนหนูก็ย้ายออกจากหอเลยค่ะ
โอ้แม่นฉันใหญ่ตั้งแต่มื้อแรกแล้ว
ค่ะ
อืมอันนี้จบไป
จบค่ะ
โอ้ก็น่ากลัวอยู่เดะคือแบบว่ามันมันก็สิเทิงน่ากลัวเทิงน่ารำคาญเนาะเพราะว่ามันมันมาดู๋ต่อดู๋จั่งซี้มันก็สิน่ารำคาญอยู่เดะเอ้าแม่นบ่
แม่นค่ะพี่เต๋ามันเป็นแบบว่าสิเว้าว่าเป็นผีแบบว่าผีพิเรนไหมคะพี่เต๋า
เออ ผีพี่ลินแบบมาแบบว่าเจ๊าะแจ๊ะจอแจน่ะแหมแบบ
ใช่ค่ะมา
เราไม่รู้เจตนาที่ชัดเจนว่า
มากวนมาหยังมากวนเอาซันเอาม่วนเจ้าของจั่งซี้แหมค่ะ
เออสิฟีลนั้นฟีลมากวนแบบบ่ได้มีเจตนาชัดเจนว่ามาขอส่วนบุญหรือว่ามีอิหยังมาให้ช่วยเหลือจั่งซี้แม่นบ่
ใช่ค่ะแต่แต่แต่หนูแต่หนูก็ยังเชื่อว่านางจะอยู่ตณปัจจุบันนี้นางก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะหนูหนูว่า
เออ เออแต่แต่มองไปอีก feel นึงอ่ะก็น่าสงสารนางนะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่านางอะไรยังไงแล้วเราไม่รู้ว่านางทำไปเพื่ออะไรแล้วนางเป็นไปเป็นมายังไงอย่างนี้เนาะมันก็น่าสงสารอยู่ดี
ใช่ค่ะ ไม่ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่านางเป็นอะไรนางมาจากไหนอย่างนี้ไหมคะแล้วก็นางก็ไม่เคยมาเข้าฝันด้วยนะคะพี่เต๋า
หรอเราไม่ได้ไปหาถามแบบ
นางมีแต่มาให้เห็นเลยค่ะ
คนแถวนั้นหรอได้ไปหาถามไหม
ไม่ไม่ไม่เคยถามเลยค่ะ ซึ่งเจ้าของหอเป็นเป็นคุณครูนะก็ไม่ได้พูดว่าอัน หอแม่น่ะบ่มีอีหยังดอก
เออ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ถามค่ะ
เออเออแต่ว่าเว้าก่อนแล้ว
เดินค่ะนางก็บอกก่อนหอแม่น่ะบ่มีอีหยังดอกว่าซั่นค่ะ
เออเออผู้ใดก็สิไปว่าเนาะหอแม่มีผีเด้อกับผู้ใดสิไปว่าเนาะสู
ซึ่งห้อง ห้อง ค่ะ
เอออุ๊ยแต่ว่าน่ากลัวอันที่มาของคำว่าสาวจื้นนี่คือลักษณะของผีคนนี้ที่มันจื้นแฉะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ
ที่มาขอ้งสาวจื้น
แต่ว่าอัน
คือ
คันนางหูว่าเธอมาตั้งชื่อให้นางสินางสิเขือดบ่เอาเธอว่า
อาจอาจจะเคลื่อนอยู่ค่ะแต่ว่านางอาจจะนำหนูมาบ่ได้ค่ะ
เออ
เพราะว่านางก็อยู่แต่ในหอหอนั่นไหมคะพี่เต๋า
อ๋อนางก็จะ
นางก็ไปแบบว่า ทุกห้องเลยค่ะ
อืมนางก็จะแบบ จิตนางก็จะอาจจะผูกพันอยู่กับบริเวณแค่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะ
บางมื้อกับอัน คนนอนนอนเว้นอยู่จั่งซี้แหมค่ะก็มาสั่นประตู
บ่บ่ไว้
จั่งซี้แหมค่ะ
เออก็มาสั่นมาหยัง
แล้วบางวันบางวันก็อาจจะมายืนข้างเตียงบ้างมายืนตรง ข้างๆเรานอนบ้างอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่เต๋า
เออเฮ็ดให้เราพอได้ตกใจจั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ
ขวัญเสียเดะสูเว้าอีหลีคันแม่นจั่งซี้เนาะ
ใช่ค่ะมื้อนั้นมื้อนั้นหนูบ่ปากเลยค่ะหลังจากที่หนูหลังจากที่หนูพ้อหนูฟ้าวขึ้นรถเมือหอเลยค่ะ
เออก็คือจากคนเว้าดู๋ดู๋ก็คือเป็นใบ้ไปเลย
เป็นใบ้ไปเลยค่ะ
โอ
หนูก็ว่า
้
ไปไปส่งกูอยู่หอหนูว่าจั่งซี้ค่ะ
เออแล้วบัดนี้ได้พากันไปทำบุญทำอิหยังให้นางบ่
ก็ก็ไม่ได้มีใครทำอะไรให้นางเลยค่ะพี่เต๋า
หรือว่านางมากวนญ้อนหมู่เธอบ่ทำบุญกูมากวนดู๋แล้วเดะคือบ่เฮ็ดหยังให้กูจักเที่ยแหน่จั่งซี้ จักหน่อยหนึ่ง
นางก็กวนอยู่นั่นแหละค่ะ
เออแต่ฟีลฟีลหมู่เธอมันก็เป็นฟีลแบบขี้มึนอยู่แล้วเนาะก็สิแบบ กวนฉันติฉันก็บ่ฉันก็บ่อั่นฉันก็บ่เฮ็ดบุญให้เธอแล้วเธอกวนฉันจั่งซี้แหมเธอบ่บอกฉันดีดีจั่งซี้เนาะอาจจะเป็นฟีลนี้แม่นบ่
ใช่ค่ะ นนางก็บ่ได้มาเข้าฝันเขายังไงเราเห็นไหมคะพี่เต๋านางก็บ่ได้มาบอกนางแค่ว่านางแค่มาเห็นให้แบบว่า
เออ
ให้เห็นแล้วก็กวนเราจั่งซี้แหมค่ะพี่เต๋า
เออมาเฮ็ดให้เราตกใจเฮ็ดให้ย้านเนาะ
แม่นค่ะ
สาวจื้นนี่แต่ว่าอันนี้สันนิษฐานเนาะสันนิษฐานซื่อซื่อเดะว่าคันว่าเป็นคอกม้าเก่าแล้วมีสระน้ำพี่ว่า ในอดีตนางอาจจะเคยนางอาจจะตุยอยู่บ่อน้ำนั้นหรือเปล่า
หนูหนูหนูก็ว่าค่ะหนูหนูก็บอกกับกับหมู่กับคุณแม่อยู่ค่ะว่านะหรือว่านางอัน อันหลุยต่ออยู่อั่นน้ำคุณแม่หนูว่าจั่งซี้ค่ะ
เออเพราะว่านางแบบว่านางมีลักษณะเปียก
เป็นเปียกเหมือนแบบว่าเหมือนในหนังเลยค่ะพี่เต๋าแบบว่าเป็นเปียกเลยค่ะอันนี้
อืม
เจอจริงๆเลยค่ะ
ว้ายตาย้านเนาะสู
แบบว่าเปียกแล้วทีนี้น้ำมันก็ไหลลงแบบว่าเปียกจนว่าน้ำไหลลงไปพื้นคือจั่งเราเปิดน้ำค่อยค่อยแล้วมันไหลเป็นทางน้ำไหมคะพี่เต๋า
เออเหมือนในหนังเนาะ
ใช่ค่ะ
ว้ายตาย้านบ่เคยพ้อ
นางก็ยืนผมปกหน้าเตะเซะ
อืมผมปกหน้าเตซีภาษาไทยว่าอะไรวะ
เตเซแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าซัมซะค่ะ เอออันนี้จบแล้วเนาะ
แต่ว่า ค่ะแต่ว่ามันมันก็จะมีต่อจากนี้อยู่ค่ะแต่ว่าเพื่อนหนูเพื่อนหนูอยากจะมาเล่าอยู่ค่ะพี่เต๋า
โอเคเดี๋ยวให้นางติดต่อมาให้เป็น อี พี หน้าไปเลยจะได้แบบเป็นช่วงต่อ
โอเคค่ะเป็นสาวจื้นสองค่ะ
ได้เลยโอ
แล้วก็จะเป็นสาวจื้นสามก็จะเป็นของแม่แบงค์ค่ะ
ได้เลยเออใช่อุ๊ยเป็นจักรวาลสาวจื้น
แมนค่ะทุกคนที่อยู่หอนะคือเจอเจอหมดเลยค่ะ
ได้ เออ
แล้วบัดนี้พ่อนั่งมากวนกระเทยกับสากนั่งสิแม่ค่ะกับดราให้นั่งสิแม่ค่ะ
โอ้
แต่นั่งกับแต่นั่งกับบ่ได้อีหยังเพราะว่านั่งกับมาเหมือนเดิม
ฉัน น้ำไม่ได้ละแคะดอกค่ะ
ก็ยังมื้อคืนมันเป็นเวลาของฉันฉันจะมากวนเธอมันจะเป็นหยังจังซี่แม่ค่ะ
เออนั่งกับอัน
ยามมื้อเว้น
มึนโอ
ยามมื้อเว้นเหมือนนางจะอยู่อยู่อยู่นั่นล่ะค่ะแล้วนางก็จะฟังเราว่าเฮามื้อนี้เว้าอิหยังแหน่มื้อนี้มันเว้าอิหยังนู่นนี่
เออเออ
ยามมื้อแลงกูก็ไปหามันกันนะจั่งซี้แหมค่ะ
เออมึงเว้าขวัญกูบอติ
แม่นค่ะ
เออก็เป็นคู่ปรับของกระเทยไปเลย
ใช่ค่ะ
หอนี่ฉันน่าจะเคยพออยู่เด้เนาะ
อาจจะเคยค่ะ
อืมน่าน่าจะเคยพออยู่แต่ว่า
ค่ะ
คันพ่อกันน่าจะอ๋ออยู่ดอกเออเออจังว่ากันเออจบไปแล้วสำหรับสาวจื้นของน้องแมวหรือน้องอาร์ตนะคะน้องอาร์ตมีช่องทางติดต่อหรือว่ามีผลงานอะไรอยากจะฝากบ้างไหมนี่ล่าสุดน้องน้องอาร์ตทำผลงานนี่ได้ยอดเยี่ยมกับกลุ่มเพื่อนอ่าผลงานจบเนาะนบบารม
ค่ะ อ่าน คนี ใช่ค่ะพี่เต๋า
นารีนาคราชเป็นไวรัลด้วยเพราะว่าใครก็เล่นแผ่นเสียงนี้กราบลงตรงล่า
ใช่ค่ะพี่เต๋าสามารถเข้าไปดูใน
เออ
YouTube ได้เลยค่ะพิมพ์เข้าไปว่านบบารมีนารีนคราชค่ะพี่เต๋าเป็นผลงานของอ่านักศึกษาชั้นปริญญาตรีปีที่สามค่ะซึ่งเป็นเป็นกลุ่มหนูเองค่ะ
เออมันมีสอง เออแล้วสวยด้วยผลงานนี้อันนี้ชื่นชมมากๆขนลุกมาก
ขอบคุณค่ะ
เออเก่งมากน้องอาร์ตมีวาร์ปมีเวิร์บมีอะไรอยากจะให้คนติดตามไหมอ่ะ
ค่ะอ่าชื่อเฟซนะคะเจษฎาพรวงคงภาษาอังกฤษค่ะ
เออ
J E S S A P H O N ค่ะแล้วก็อ่า W O N G K O N G ค่ะแล้วก็ไอ
เออ
จี นะคะ A A underscore A R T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  ค่ะ
เออไอจีนี่ไลฟ์สดบ่อยไหมลูก <laughs>
ส่วนมากจะไม่ค่อยไลฟ์ค่ะจะเป็นแบบว่าอัพ story ค่ะพี่เต๋า
เออ
story ขำๆค่ะ
เออโอเคงั้นก็ฝากติดตามผลงานของน้องอาร์ตนบบารมีนารีนาคราชแล้วก็
ค่ะ
อ่าวาร์ปต่างๆช่องทางต่างๆนะคะของน้องอาร์ตได้แล้วก็ฝากติดตามสาวจื้นสองสาวจื้นสามที่กำลังจะตามมานะคะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องอาร์ตมากๆเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องสาวจื้นให้เราฟังวิตื่นเต้นระทึกเร้าเร้าใจมากแล้วก็ได้หัวพร้อมเนาะหลายรส
ค่ะพี่เต๋าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ